4 ท่ากระชับหุ่นแบบไม่ต้องงอเข่า มีท่าไหนบ้าง ไปดูกันเลย สำหรับการออกกำลังกายง่ายๆสไตล์มาตอยนะครับก็สอนออกกำลังกายแบบง่ายๆในท่า basic พื้นฐานที่ใครๆก็สามารถทำได้จะเป็นท่าแบบไหนนั้น หรือท่าออกกำลังกายยังไงนั้น ไปดูกันเลย
ท่าที่1นี้ครับผม standing twist ท่านี้นะครับเราจะอาศัยการหมุนตัวนะครับแล้วก็เอี้ยวตัวนะครับเข้าร่วมด้วย โดยที่เท้าทั้งสองข้างนะครับจะยืนอยู่กับที่นะครับแล้วก็บิดลำตัวไปด้านข้างแบบนี้นะครับ ท่านี้เนี่ยจะได้หน้าท้องนะครับบริเวณด้านข้างนั่นเอง ท่านี้จะเหมาะกับคนที่ เข่าเจ็บนะครับหรือมีปัญหาเรื่องเข่าหรือว่าเรื่องขานั่นเองไม่สามารถงอขาได้หรือว่างอเข่าได้ครับผมก็บริหารช่วงบนไปก่อนนะครับ ท่านี้นะครับอีกเช่นเคย 40 วินาทีนับเป็น 1 เซตเล่นทั้งหมด 3 เซตครับผม
หลังจบใน1ท่านะครับเราจะพักระหว่างเซต10 วินาทีนะครับทุกคน
ท่าที่2นะครับ arm circle นะครับท่านี้เนี่ยเราจะอาศัยการเหวี่ยงแขนนะครับโดยกางแขนออกให้สุดทั้งสองข้างนะครับผมแล้วก็วาดแขนเป็นวงกลมนะครับโดยที่เราจะต้องเปิดไหล่ออกไปด้านหลังนะครับเหวี่ยงไปด้านหลังนะไม่ได้เหวี่ยงไปด้านหน้านะครับเป็นการเปิดไหล่นะครับหน้าอกเปิดสะบักไปด้วยในตัวนะครับ ทริคของท่านี้นะครับคือเราจะต้องไม่เหวี่ยงแขนจนสูงเลยหัวนะครับเอาให้อยู่ที่ปริมาณระดับสายตานะครับหรือว่าประมาณระดับสายตานะครับแล้วก็แขนจะไม่ลงต่ำนะครับไปจนถึงราวนมด้านล่างนะครับเหวี่ยงวนไปเรื่อยๆแบบนี้จะได้ความกระชับของหัวไหล่แล้วก็ต้นแขนนั่นเองครับผม
หลังจบใน1ท่านะครับเราจะพักระหว่างเซต10 วินาทีนะครับทุกคน
ท่าที่3นะครับ hand fly ท่านี้นะครับเราจะ ทำท่าคล้ายๆกับการบินนะครับหรือว่าทำท่าเหมือนนกบินนั่นเองโดยที่เรากางแขนออกนะครับให้อยู่ประมาณหัวไหล่นะครับแล้วก็หุบแขนเข้าไปด้านหน้าแบบนี้นะครับแต่มือจะต้องไม่ตบกันนะครับจะต้องให้มือเนี่ยอยู่ระดับหนึ่งนะครับประมาณ 1-2 นิ้วนะครับแล้วก็กางออกเกร็งหน้าอกไปด้วยนะครับแล้วก็เกร็งหัวไหล่ไปด้วยนะครับท่านี้เนี่ยจะได้ความกระชับของกล้ามเนื้อแผกหรือว่ากล้ามเนื้อหน้าอกนั่นเองครับผม ทริคง่ายๆคือยืดอกแล้วก็กดไหล่ไว้นะครับ
หลังจบใน1ท่านะครับเราจะพักระหว่างเซต10 วินาทีนะครับทุกคน
ท่าที่4นะครับ kick back ท่านี้เนี่ยจะได้เป็นสะโพกด้านหลังนะครับหรือว่าก้นนั่นเอง ท่านี้ใครที่ไม่สามารถงอเข่าได้นะครับก็สามารถทำได้เพราะว่าเราจะใช้เก้าอี้นะครับเป็นตัวยึดแล้วก็เตะไปด้านหลังนะครับเตะได้สูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับพยายามจับโฟกัสไปที่สะโพกว่าสะโพกของเราในทำงานหรือเปล่านะครับผมทำข้างละ40 วินาทีพักต่อเซต10 วินะครับผมทำทั้งหมด3เซตสลับซ้ายขวานะครับผม ใครที่งอเข่าไม่ได้ก็สามารถใช้ตัวจับนะครับที่ต่ำลงก็ได้นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับที่ผมสอนไป4ท่านะครับ4ท่าเนี่ยเราจะเล่นทั้งหมด40วินาทีพัก10วินาทีนะครับนับเป็น1เซตเราจะเล่นทั้งหมด3เซตด้วยกันนะครับสามารถลงไปทำตามกันดูได้ง่ายที่บ้านเลยครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มาตอยด้วยนะครับหรือใครที่อยากติดตามข่าวสารนะครับก็สามารถติดตามมาตอยได้ที่หน้าเพจเทรนเนอร์มาตอยเลยนะครับวันนี้มาตอยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับเย้